Liverpool สนใจไหมเบรนท์ฟอร์ดตั้งราคาขายอีวานโทนี่ในราคาเพียงแค่ 60 ล้านปอนด์เพียงแค่เท่านั้นนะ อะไรยังไงท่านชีคเจอราร์ดสวมชุดแบบอาหรับร่วมฉลองวันชาติซาอุดิอาระเบีย ฟอร์มโดนใจเหลือเกินครับชื่นชมสี่แข้ง Liverpool เกมอาจเวสต์แฮมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก แม็กอลิสเตอร์แจมฟอร์มดีหลายคนตัดกระเด็ดแข้งหงแดง Liverpool พบกับทางเวสต์แฮมนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว สโมสร Liverpool ก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวลือล่าสุดนะว่ากำลังมองหาความเป็นไปได้ในการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าเข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนในช่วงตลาดซื้อขายครั้งถัดไปเพื่อเป็นตัว backup ให้กับทางทีมหากเกิดกรณีที่ Mohamed Salah กองหน้าของทีมนั้นมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมานั้นศูนย์หน้าชาวอียิปต์รายนี้กำลังตกเป็นที่เป้าหมายของการเสริมทัพในทีมของลีกซาอุดิอาระเบียและการย้ายทีมของเขานั้นอาจจะมีค่าตัวที่เป็นสถิติโลกแม้ว่าที่ผ่านมานั้น Liverpool จะปฏิเสธการปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทางทีมอย่างชัดเจนแต่ก็เชื่อได้เลยว่าทีมในลีกซาอุดิอาระเบียนั้นจะกลับมาไล่ล่าตัวโมซาลาห์กันอีกครั้งเมื่อตลาดซื้อขายหน้าหนาวเปิดทำการโดยล่าสุดได้มีการรายงานออกมาว่าในตอนนี้ด้านของทาง Mohamed Salah นั้น Liverpool ก็กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของอีวานโชนี่ส่วนหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้อย่างใกล้ชิดและก็มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้จงได้ในท้ายที่สุดแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรแบรนท์ฟอร์ดนั้นก็พร้อมที่จะ ขายศูนย์หน้าจอมอื้อฉาวรายนี้ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันโดยทางด้านแดนเบรนท์ฟอร์ดนั้นตั้งราคาขายอีวานโทนี่เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ราคา 60 ล้านปอนด์และนักเตะรายนี้ก็สามารถย้ายทีมได้ทันทีเมื่อตลาดการซื้อขายหน้าหนาวเปิดทำการโดยซึ่งนั่นทำให้ Liverpool ของพวกเรานั้นได้กลับมาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของอีวานโชนี่กันอีกครั้งอย่างที่บอกได้เลยว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ในขณะที่ทางด้านของสโมสร chelsea นั้นก็กำลังแสดงความต้องการในตัวของอีวานโชนี่ด้วยเช่นเดียวกันและก็พร้อมที่จะแข่งขันแย่งชิงตัวนักเตะรายนี้กับทาง Liverpool อีกครั้งโดยจากการรายงานที่ออกมาจากทางทอล์กสปอร์ตนั้นดูเหมือนว่า Liverpool กำลังมองถึงความเป็นไปได้ในการจะคว้าตัวอีวานโชนี่เข้าสู่ทีมฐานะตัวแทนของ Mohamed Salah ที่อนาคตนั้นยังไม่แน่นอน และทาง Liverpool เองนั้นก็เชื่อมั่นได้เลยว่าอีวานโชนี่ที่มีสัญญาณ การทำประตูสูงมากมายนั้นจะสามารถทำให้ Liverpool ยิงประตูนะฮะได้อย่างเป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้นมากไปกว่านี้และค่าตัวของจำนวน 60 ล้านปอนด์ที่ทางเบรนท์ฟอร์ดตั้งราคาเอาไว้นั้นถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเพียงแต่ว่าในตอนนี้ทางด้าน Liverpool ยังคงไม่มั่นใจนะว่าอีวานโชนี่นั้นจะกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้ได้หรือไม่เพราะตัวของเขานั้นตารางสนามไปนานจากการถูกลงโทษแบน 8 เดือนในข้อหาการเล่นพนันฟุตบอลนะฮะ โดยก่อนหน้านี้ทางด้านของทางโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดก็ได้ออกโรงเล่นใหญ่ด้วยการออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าตัวของเขานั้นเชื่อได้เลยว่าอีวานโทนี่เป็นหนึ่งนักเตะกองหน้าที่เก่งที่สุดของพรีเมียร์ลีกอย่างไม่ต้องสงสัยเขายิงได้ 20 ประตูในทุกฤดูกาลดังนั้นค่าตัวของเขานั้นจะมีค่ามากกว่ามอยเซส กาเซโด 115 ล้านปอนด์อย่างแน่นอนเพราะผู้เล่นตำแหน่งศูนย์หน้ามักจะมีราคาแพงกว่าผู้เล่นตำแหน่งกองกลางและผมมองว่าค่าตัวที่มากกว่า 100 ล้านปอนด์นั้นถือว่าเหมาะสมกับความสามารถของอีวานโทนี่แล้วแน่นอนว่าจากการที่ทางเบรนท์ฟอร์ดได้ตั้งราคาขายอีวานโทนี่ที่ราคา 60 ล้านปอนด์นั้นกำลังทำให้ Liverpool กลับมามีความหวังในดีลนี้กันอีกครั้ง ดังนั้นต้องมารอติดตามกันต่อไปนะว่า Liverpool จะแสดงความสนใจที่จริงจังมากแค่ไหนสำหรับการย้ายทีมของอีวานโทนี่ในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาเรื่องไงสตีเว่น เจอราร์ดผู้จัดการทีมอันติฟากสโมสรในซาอุดิโปรลีกร่วมฉลองวันชาติซาอุดิอาระเบียด้วยการแต่งตัวตามสไตล์อาหรับโดยเจอราร์ดที่โยกมาคุมทีมในดินแดนตะวันออกกลางตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์พาทีมชนะไป 5 จากทั้งหมด 7 เกมแรกของฤดูกาลรั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนอยู่ในเวลานี้โดยในการฉลองวันชาติซาอุดิอาระเบียทางด้านของเจอราร์ดนั้นได้แต่งตัวสไตล์อาหรับโดยมีผ้าพันคอสีประจำชาติบนเสื้อสีขาวแบบดั้งเดิมพร้อมกับคลุมผ้าโพกศีรษะสไตล์อาหรับที่รู้จักกันในชื่อของเคฟฟีเย่จากนี้แฟนบอลหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงการแต่งกายของเจอราร์ดโดยรายแรกเนี่ยโพสต์ข้อความว่ากัปตันของฉันชีคของฉันส่วนอีกคนก็โพสต์ว่าชอบที่ได้เห็นเขาสวมใส่วัฒนธรรมแบบนี้นะนอกจากนี้ยังมีข้อความที่ว่าชีคสตีเวนเจอราร์ดรวมถึงตำนานดูสง่างามในวันชาติในครั้งนี้ เอาละยังไงเจเก้นคอปกุนซือ Liverpool ออกมาเปิดใจหลังพาทีมเอาชนะเวสต์แฮมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดในครั้งนี้ได้ โดยงานนี้ใช่แล้วมันเป็นไปตามคาดที่เราคาดเอาไว้เลยว่ามันจะเป็นเกมที่ยากแต่เราเองก็มีเกมที่ดีจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโต้กลับครึ่งหลังเราเล่นได้ดีขึ้นสร้างปัญหาให้กับพวกเขาได้จริงๆและก็ทำประตูสุดยอดที่ทำได้ดาร์วิน นูเยสคือตัวอันตรายอย่างแท้จริงเขาดูดีมากยิ่งขึ้นผมไม่อยากจะลืมใครเลยนะเคอร์ติส โจน เฟอร์จิล ฟานไดค์และก็แอนดรู โรเบร์ตสันล้วนทำได้ดีในขณะนี้ เอาละยังไงถึงแม้จะไม่ใช่เกมที่ง่ายแต่สุดท้ายหงส์แดง Liverpool ก็ไม่พลาดเก็บชัยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังเปิดบ้านสอยเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 3-1 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยผลงานที่น่าประทับใจของผู้เล่นหลายรายและนี่คือผลสอบของลูกทีมเจเก้นคอฟแต่ละคนในแมตช์นี้ที่แอนฟิลด์นะเริ่มไปที่อลิสันเบเกอร์นะฮะงานนี้ก็ออกมาหมดสิทธิ์ป้องกันลูกโหม่งของจารอดโบเวนแต่ก็มีเซฟสวยๆให้เห็น 1-2 หนและนอกจากนั้นก็ทำได้ชัวร์ทั้งการเล่นบอลด้วยเท้าและการออกมาตัดบอลในครั้งนี้ได้ไป 7 คะแนน โจโกเมสงานนี้ดูแล้วนะฮะผมก็ได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงและไม่ทำให้ผิดหวังช่วงแรกเนี่ยเกมรับอาจจะหลวมไปหน่อยแต่หลังจากนั้นก็ทำให้ดีขึ้นรับมือกับมิคาเอล อันโตนิโอได้ดีแถมพยายามช่วยทีมขึ้นเกมรุกเป็นระยะได้ไป 7.5 คะแนน เฟอร์จิล ฟันไดค์งานนี้เสียท่าให้กับทางโบเว่นในจังหวะที่ทีมเยือนได้ประตูตามตีเสมอ 1-1 แต่นอกนั้นทำได้ดีแบบไร้ที่ติ โดยเฉพาะลูกกลางอากาศที่โดดเด่นมาก ซึ่งก็รวมถึงจังหวะการหม่งชงให้โชต้าทำประตูไป 3-1 นะ ได้ไป 7.5 คะแนน แอนดรู โรเบอร์สันเปิดลูกเตะมุมได้ดีขยันช่วยทีมตั้งรุกและก็รับนะฮะ เหมือนเคย แต่เกมรับโดนเจาะบ่อยอยู่เหมือนกันนะ ได้ไป 6.5 คะแนน อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ งานนี้ครึ่งแรกไม่ค่อยสักเท่าไหร่นัก แต่ครึ่งหลังถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียว ทั้งการช่วยเกมรับและก็เกมรุก โดยเฉพาะจังหวะที่เด็ดที่ยกบอลให้กับนูเยสจบสกอร์ประตูขึ้นนำไป 2-1 โดมินิก โซบ็อกไลไม่ถึงกับเด่นดังนะฮะ แต่ยังคงทำได้ดีในการช่วยขับเคลื่อนเกมแดนกลาง มีพลังในการเล่นตลอดทั้งเกมเหมือนเดิมได้ไป 7 คะแนน เคอร์ติส โจน งานนี้อาจจะไม่ได้มีทีเด็ดอะไรมากมาย แต่ก็เล่นง่ายนะ ประสานงานกับเพื่อนๆได้ค่อนข้างจะดี ได้ไป 6.5 คะแนน Mohamed Salah ยังคงเป็นคนที่ขาดไม่ได้ในแนวรุก โจมตีฝั่งขวาได้แบบอันตราย เรียกจุดโทษแล้วก็ยิงเองไม่พลาด ช่วยทีมขึ้นนำไป 1-0 แถมมีลูกเปิดสวยๆให้เห็นหลายครั้ง ได้ไป 7.5 คะแนน หรือดีอาร์สเงียบสุดในแนวรุกของทีมในเกมนี้ มีความพยายามสูง แต่พริ้วไม่ออก จังหวะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นัก ได้ไป 6 คะแนน ดาวิน ดูเจส ลูกง่ายๆดันยิงพลาด แต่ลูกยากๆดันยิงได้ ซึ่งก็ต้องชมเจ้าตัวที่จบสกอร์ช่วยทีม ขึ้นนำไป 2-1 ได้อย่างยอดเยี่ยม และก็เป็นประตูที่สำคัญเป็นอย่างมาก ส่วนตัวสำรองก็จะมีไบรอัน การาเฟนชเบิร์กนะฮะ ไม่สามารถให้คะแนนได้ ตีโก้โชต้าแทนที่ดีอาร์สได้อยู่ในสนามเพียงแค่ 4 นาที แต่ก็มีชื่อคนทำประตูปิดท้ายไป 3-1 ซึ่งก็ต้องชื่นชมเจ้าตัวที่ยืนตำแหน่งได้ดี และมีสัญชาตญาณที่ดีเยี่ยม โคดี้กักโปแทนที่นูเยสไม่สามารถให้คะแนนได้ และก็วาตารุเอนโดไม่สามารถให้คะแนนได้เช่นเดียวกันนะ เฟอร์จิล ฟันไดกัปตันทีม Liverpool ใช้คอลัมน์ของเขาในหนังสือโปรดโปรแกรมของสัปดาห์นี้ได้กล่าวถึงผลงานอันยอดเยี่ยมของจาเรล คอนซ่ากองหลังรุ่นน้องในการแสดงออกมาจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดของ Liverpool ที่ชนะวูฟแฮมป์ตันไป 3-1 โดยคอนซ่าได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมการแข่งขันอย่างเป็นทางการในเกมแรกของเขาให้กับ Liverpool ในทีมชุดใหญ่ในเกมที่ทีมกลับมาเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไปได้ 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่แล้วโดยฟันไดผู้ซึ่งถูกแบนในเกมนั้นตั้งแต่ได้ชมในเกมจากทางเส้นข้างสนามรู้สึกประทับใจกับผลงาน 83 นาทีของเซ็นเตอร์แบ็กรายนี้เป็นอย่างมากเขาเขียนลงในหนังสือโปรแกรมก่อนเกมที่จะพบกับทางเวสต์แฮมโดยกัปตันทีมได้กล่าวเลยนะว่าหนึ่งในมุมมองเชิงบวกจากชัยชนะของเราในเกมเยือนวูฟเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือฟอร์มการเล่นของจาเรลคอนซ่าตำแหน่งปราการหลังตัวกลางในครั้งนี้ มันดีเสมอที่ได้เห็นนักเตะเยาวชนผ่านขึ้นมา และเราก็โชคดีที่ Liverpool มีอะคาเดมี่ที่จัดการให้เรานั้นได้มีนักเตะเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเทรน โชน สเตฟาน ด็อกกี้ หรือเด็กคนอื่นๆที่อยู่ในทีม แต่สำหรับเราแล้วความเหตุผลที่ชัดเจนผมต้องจับตามองจาเรลอยู่นะฮะ และมันก็ปลอดภัยที่จะพูดว่าเขาสามารถเป็นที่ภาคภูมิใจได้เลย กับวิถีทางที่เขาเล่น ถ้ามีความกังวลใจอยู่บ้างเขาก็ไม่ได้แสดงออกมา และเขาก็ยังคงทำสิ่งต่างๆมากมายในวิถีทางที่ดูเหมือนว่าเขามีประสบการณ์มากกว่าที่เป็นอยู่ในครั้งนี้ ตอนนี้เขาได้ผ่านขั้นแรกสำคัญไปหมดแล้ว และก็ได้ออกแสดงออกว่าเขาสามารถจัดการตัวของเขาได้ดีระดับนี้แค่ไหน ความท้าทายถัดไปสำหรับชาเรลก็คือการใช้ประโยชน์สูงสุดจากประสบการณ์นั้นด้วยการรักษามาตรฐานของเขาให้สูงในการฝึกซ้อมในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกครับ